สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Wakhokchannel นะครับฝากเพื่อนๆกด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันกิจธงเลยนะ เพราะว่า ผมก็เกริ่นไปใน คลิปที่แล้วนะครับ ว่ามันจะเป็นกิจธงนะ มาดูของมันก็จะมีให้แลกเศษตัวลุงแล้วครับนี่ครับกลศึกแล้วนะเศษกลศึก สีทองก็มีนะครับ มีครบ4อันเลยนะก็ สนใจก็เข้ามาแลกกันได้นะครับ แต่ตัวลุงเพื่อนๆต้องการกันอยู่แล้วล่ะเข้ามาแลกกันได้นะครับในกิจธงรอบนี้มีมาแล้วนะครับ แต่ว่าในรอบนี้ที่ผมสนใจจริงๆ ไม่ใช่เศษตัวลุงนะ เพราะผมแลกผิดไปแล้วจบไปแล้วครับช่างมันนะ ผมอาจจะเก็บเหรียญไว้แลกปีกครับ แต่ที่ผมจะแลกตอนนี้เลยคือนี่ครับเศษดาบอิงฟ้านะ เพราะผมจะครบอยู่แล้วครับ เรียบร้อยก็ รวมมาแล้วนะครับ สัตวเทพชิ้นแรกของผมนะ ซึ่งมันจะยังไม่มีบุพเพนะถ้าผมจะไม่ผิด เดี๋ยวผมก็
ยอดคนถือกระ
จะมาใส่ให้เตียวเลี้ยวนะครับ
ที่ข้าจะรับใช้ในชาตินี้
แล้วผมก็จะเอา
วันนี้จะไม่มีใครรบกวนการนอนหลับของใต้เท้าได้
มาใส่ให้ เทนอุยนะดาบเจดารา
ยอดคนถือกระบี่ยาว3 ฟุต
มันจะกระแทกหน้าศัตรูหนักๆนะ
สร้างผลงานใหญ่
พลังขึ้นมาเยอะไหมนี่คือยังไม่ได้รีบอลสัตว์เทพก็ 4,700 แล้วครับก็ถือว่า เอาเรื่องนะ ผมมั่วแล้วเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ก่อนจะรีบอลเราต้องทำสิ่งนี้ก่อนนะเพื่อนแป๊บนึงนะครับ
ยอดคนถือ น้ำลุยไฟเพื่อนายท่าน ยืนหยัดจนถึงที่สุด
ที่ผมจะบอกในคลิปนี้คือมันไม่ค่อยมีสาระในกิจธงเท่าไหร่นะ แค่เปิดของนะครับ ว่ากิจธงก็แล้วแต่คนจะแลกอยู่แล้วนะ รอบนี้ ผมจะทำให้ดูคือ ก่อนจะรีบอลอย่าพลาดนะครับเพื่อนๆดูต้องดูนะคลิปเนี้ย นี่ครับเราต้องมาตรงนี้นะ สลับขั้วครับ เพื่ออะไรครับเพื่อเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ นี่ผมก็ยังไม่เคยสลับของนะครับ ตัวเก่าผมมันก็ทันนะโหมดสลับของแต่ว่า ไม่เคยได้ใช้นะครับ ผมก็เลยไม่มั่นใจว่าอันไหนไว้แรกอันไหนไว้2นะหรือว่าไว้ได้เหมือนกัน นี่คือที่เราต้องมาสลับขั้วเพราะว่า ล้างหลอมครับนะเราจะได้ status ล้างหลอมทั้งหมดกลับมานะ แต่ถ้าเกิดเรา reborn ทิ้งไปเลยอ่ะ มันก็ต้องไปแบบ ยังไงอ่ะเราต้องไปหาค่า status แบบล้างหลอมใหม่นะครับก็ ไม่น่าคุ้มนะเพราะว่ามันมี status ทอง status รุ้งด้วย ซึ่งมันก็ใช้หินนะครับผมใช้หินไปนะ พลังโจมตีเกือบตันแล้วครับดูดิ ซึ่งผมเสียดายมากนะ ถ้าเกิดผมแบบ ไอ้นี่มันไป อะไรนะ ถ้าผม reborn มันไปโดยไม่สลับขั้วนะครับ
ยอดคนถือกระบี่ยาว3 ฟุต
แต่ถ้าเพื่อนๆแบบไม่มี status ล้างหลอมก็
สร้างผลงานใหญ่
ละไอ้ reborn มันไปตั้งแต่แรกเลยก็ได้นะครับ เพราะมันจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลานะ เสียทรัพยากรอีกนะครับ
ยอดคนถือกระบี่ยาว
แต่คือผมเตรียมไว้แล้วไงนะ
ต้องตกน้ำลุยไฟเพื่อนายท่าน
ก็เรียบร้อย
ยืนหยัดจนถึงที่สุด
นี่มันจะช่วยลบได้อีกนะครับสตาร์เทพลุง เดี๋ยวเราก็จะไปเอานั่นแหละ
ไฟเพื่อนายท่าน
เอาคาถาฮิวนี่แหละครับมาใส่ช่วยลบนะ ลูชี
ยอดคนถือ
เดี๋ยวเราจะมาช่วยลบตรงนี้
รับใช้ในชาตินี้
เหมือนกันกับไอตัวลุงเลยนะ เลเวลการตีบวก ขึ้นอยู่กับอาวุธหลักนะครับถ้าอาวุธตัวหลัก เลเวลเยอะ อาวุธช่วยลบก็จะเยอะเหมือนกัน ไม่ต่างจากตัวลุงนะครับ แต่ว่า เราไปเพิ่มดาวมันได้นะก็จะเพิ่มพลังให้เราอีกนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าล้างหลอมในช่วยลบว่ามันจะ เอ้ยไม่ใช่ดิ อะไรวะเนี่ยสับสน ขอโทษด้วยนะครับ ถ้าเกิดผมไม่มั่นใจว่าถ้าเกิดเราเนี่ยไป หลอมพลังให้กับช่วยลบตรงเนี้ย มันจะขึ้นไหมครับพลังผมไม่มั่นใจนะ ผมไม่เคยลองนะครับ แต่อันนี้ก็ตีบวกไปก่อนนะ ขึ้นเท่าเก่าไหมเนี่ย ผมก็บอกไป120กว่าโอเค
เสนาบดีโจ ข้าจะรับใช้ในชาตินี้
125 ก็ได้อยู่ครับ
ยอดคนถือกระบี่
ขาดทุนไปแค่1นะ
ยอดคนถือกระบี่ยาว3 ฟุตสร้างผลงานใหญ่ยอดคนถือ
ตอนนี้พลังก็ขึ้นมาที่ 4,800 แล้วนะครับ
แค่ใช้ทหาร800 นายก็ทำลายได้แล้ว
เดี๋ยวมาดูตรงช่วยลบนิดนึงเดี๋ยวมันก็จะ125เท่าเรา
เสนาบดีโจ นายที่ข้าจะรับใช้ในชาตินี้
สิ่งที่ผมจะทำคือเพิ่มดาวครับพลังขึ้นแน่นอนนะ เพื่อนๆอย่าไปทิ้งมันนะครับ พลังก็ขึ้นอีกหน่อยเนี่ย แต่หลอมพลังนี้ผมไม่รู้จริงๆนะว่าพลังมันจะเพิ่มให้เราไหมใครรู้ช่วยบอกผมหน่อยนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็จะจบประมาณนี้นะ กิจธงก็ไม่น่าจะมีอะไรหรอกผมก็จะเก็บไว้แลกปีกนะแต่ว่ามันจะแลกได้แค่ ซีซ่าละอันนะครับสีทอง หรือไม่ก็ต้องติด1 ใน 8ถึงจะได้ แบบเศษเหรียญมานะ ก็จะยากหน่อยครับทีนี้ ถ้าเอาให้ชัวร์คือให้ได้เลยคือต้อง1 ใน 5ซึ่งผมไม่ติดอยู่แล้วนะ เพราะเราจะไม่เติมมันเยอะกว่า29 บาทนะครับแพ็ค29 บาทนะเราจะไม่เติมเยอะกว่านี้ ค่อยๆเก็บไปครับแล้วเนี่ยถ้าปีกผมมัน สีทองตันแล้วก็พอแล้วผมจะพอแค่ปีกพอไว้ก่อนนะครับปีกเรื่องปีก อาจจะไปแลกท่าประสานละ ท่าประสานนี่ใช้แค่ประมาณ200 กว่าเหรียญเองนะจริงๆใช้ไม่เยอะนะครับ275 เหรียญนะจริงๆก็เก็บแป๊บเดียว แต่ก็ เอาไว้ก่อนดีกว่า ผมต้องการปีกก่อนนะครับเพิ่มพลัง ส่วนเพื่อนๆอยากได้อะไรก็ เข้ามาดูกันได้เลยครับ มีให้แลกเยอะแต่ผมว่าหลายๆคนจ้องเสพตัวลุงอยู่แล้วแหละ ผมมั่นใจเพราะว่าหลายคนอาจจะขาดนิดๆหน่อยๆหลายคนนะ เป็นกันแน่นอนครับ ของผมมันพอดีแล้วไง ก็จะไม่ได้แลกนะครับ เพราะก็นั่นแหละ ผมก็วางแผนไว้ไกลนะ เพราะเล่นเกมแนวนี้ก็ต้องวางแผนอยู่แล้วนะครับเรื่องการใช้ทรัพยากร เราเล่นเกมสามก๊กเราก็ต้องชอบสามก๊กกันอยู่แล้วนะด้วยว่าเนื้อเรื่องครับ โอเคเดี๋ยวผมจะพามา ดู PVP นิดนึงนะครับตอนนี้พลังเราห่างหมดเลยนะ ตัวล่างห่าง700 M นะเดี๋ยวพามาดู คือเขาสู้เราไม่ได้นะยับเยินแน่นอนผมมั่นใจเลย เหมือนเลขพลังจะห่างกันไม่เยอะนะครับแต่ว่า ด้วยว่าของเรานะครับดูครับ เขามีตัว5ดวง5ดาวเยอะแยะเลยครับแต่เขาสู้เราไม่ได้แล้ว ผมมีแค่โจโฉตัวเดียวที่6ดาวที่เหลือ2ดาวนะครับ อันนี้เขาห่างกับเรา 1,140 M นะ มาดูว่าเราพอสู้ได้ไหมครับ ตัวเลขนับไม่ทันนะครับไม่รู้พลังโจมตีขึ้นไปเท่าไหร่ เนี่ยโดนลดเกรดอันติไปหมดเลย เจียวเลี้ยว คือไม่ได้อันติเลยนะครับเมื่อกี้ ได้ไปทีเดียวจริงๆต้องอันติได้อีกนะครับเนี่ย ซวยเนี่ยซวยจัดครับรอบนี้โดนลดเกรดก็ตีธรรมดาไป ถ้าเกิดเมื่อกี้ผมว่าได้อันติผมมีสิทธิ์ชนะเขานะเนี่ย โดนลดเกรดไปอ่ะ ยืนไม่ถึงอีกรอบแล้วเนี่ยตากู้นะ ว่า ถ้าเมื่อกี้เตรียมแล้วผมได้อันติแบบไม่โดนลดเกรดด้วยท่ามังกรดิน สปุกนิกพยายามกุ๊กกุ๊กตัวเล็กเนี่ยนะ ผมว่าชนะได้นะเนี่ย จังหวะเลยนะครับห่างกันเป็นพันเอ็มอ่ะผมสู้ไหวนะครับเนี่ย โดยที่ว่าของเราตัวเรานะครับ
ยอดคนถือกระบี่ยาว3 ฟุต
เดี๋ยวรอสัตว์ลุงก็ได้นะเพราะว่าผมมี
สร้างผลงานใหญ่
สัตว์ลุงเก็บไว้อยู่นะครับ แล้วกิดหนูเข้าอีกทีผมก็อาจจะ ตบเขาไหวแล้ว ใจเกเรนะครับ โอเคคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ